ท่านสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้หลวงพี่อยากจะชวนทุกท่านมาหยุดวิ่งสักครู่ แล้วพิจารณาถึงคำว่า เพียงพอ ในชีวิตประจำวันของเรา บางครั้งเราก็เผลอไผลไปกับคำว่า มากกว่า ใช่ไหมละโยม อยากเก่งกว่านี้ อยากได้มากกว่านี้ อยากสมบูรณ์แบบในสายตาคนอื่น การวิ่งตามสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเหนื่อยล้า เหมือนกับการใช้ชีวิตอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่ยอมหยุดพัก หลวงพี่ขอน้อมนำคำสอนจากพระไตรปิฎกส่วนหนึ่งมาเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆนะโยม ในอังคุตตรนิกายได้กล่าวถึงหลักธรรมที่เรียกว่า สันโดษ คือความยินดีในสิ่งที่ตนมี นึกภาพต้นไม้ดูนะโยม ต้นไม้ไม่ได้ต้องการน้ำท่วมท้นจนรากเน่า หรือแสงแดดที่ร้อนจัดจนใบไหม้ ต้นไม้ต้องการเพียงน้ำพอเหมาะ และแสงพอดี มันก็จะเติบโตได้อย่างงดงามในแบบของมันเอง หัวใจของเราก็เช่นกันโยม ความปรารถนาที่มากเกินไป ก็เหมือนน้ำที่ท่วมท้นทำให้ใจหนักอึ้งและเป็นทุกข์ การบอกว่าเพียงพอแล้ว ไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดพัฒนาตัวเองนะโยม แต่คือการที่เรายอมรับและเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วณเวลานี้ โยมไม่ต้องรอให้ถึงวันที่สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์จึงจะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขหรือรักตัวเองได้ เมื่อเราหยุดวิ่งตามสิ่งที่ขาดแล้ว หันกลับมามองตัวเองด้วยความเมตตาอย่างอ่อนโยน เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ไกลเลยโยม มันอยู่ที่การบอกกับใจตัวเองอย่างหนักแน่นว่า ตอนนี้ฉันเพียงพอแล้ว การยอมรับอย่างนี้คือการวางใจในปัจจุบันขณะทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำกิจหน้าที่ต่อไปได้อย่างไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น นี่แหละคือการเจริญเติบโตบนพื้นฐานของความสุขที่แท้จริง ขอให้โยมทุกท่านมันสำรวจใจตัวเองในทุกวันนะโยม ลองเติมน้ำใจให้พอดีและรับแสงสว่างแห่งปัญญาอย่างพอเหมาะ เพื่อให้หัวใจของเราเติบโตอย่างสงบและงดงาม เนื่องในวาระแห่งการออกพรรษานี้ ขอให้ทุกท่านได้ตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม และมีความสุขกับความเพียงพอที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ และตลอดไปเทอญ ขอสวัสดี